เด้อ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก หลายอีหลีมึงนี่ มึงนี่ในคุนี่กะ ค่ะ โอ้ มึงนี่ มีแต่คนหาบมาพี่น้องเอ้ย มึงนี่
ตั้งเฮียงกันเลย
ตั้งเฮียงกันเนาะ เอ้า วิ่ง วิ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมา
วิ่งเอา มึงนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนะ
ตั้งเฮียงกัน
นี่ทางนี้กะ
ยังบ่ได้
เปิดภาพขึ้นมาก็พากันมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ผู้มาตั้งแต่ตี 3 ไต่โคมมาพี่น้อง <laughs> จะคุ้มบ่คุ้มบ่ฮู้แล้วผู้ คนผู้ได้ได้กะยังกะยัง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นของสาวพวงเด้อ นี่กะยังนี่นะ มาตั้งแต่ตี 3 สักส่ำใด เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดปวกอยู่ตามโคก เอาเด้อ ใบติ้วติ แกงเด้อ เมือแล้วบาดนี้ อ้อ ม่วนดีหาเห็ดหน่อย คนได้กะยังกะยัง หาเห็ดปวก ตอนเอาบ่ได้ถ่าย ตอนเมือจังถ่าย <laughs> ตอนเอายันเอาบ่ทันหมู่ <laughs> ยากกันเอาจะพึดจะพือ เห็นเป็นดอนเป็นซองไป <laughs> มาตั้งแต่มืด ไต่โคมมา หน้าไผสาย หน้าผ่านมาจักบ่ ตื่นไปได้นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ตี 3 ตะเว็นพุ้น ขึ้นขอบฟ้าแล้วบัดนี้ ฮ้อน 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 หยุดก่อน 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 หยุด หยุด สิเบิ่งนี่ อ้าเด้อ ของสาวดวงมึงแน่ โพดโพ งูมักแตง หลายอันนี้นี่ โอ้ย ช่างเมืองกับพี่น้องเอ้ยน่ะ
หลายแท้หลายบ้า
<laughs> เห็ดปวกทะลุดิน โอ้โห มึงแน่ ดอกนี่งามเลย
เอาดอกงามขึ้นเทิงเลย
นี่ อยู่ลุ่มเบิดเลย มีแต่พุ่มพูได้เอามากิน
โอ้ ทางแม่หนูนี่มึงนี่
โอ้ ยังนะ
เห็ดดินหน้าลงนี่ ป๊อ
โพดโพดเลย มื้อนี้ของสาวดวงกะ
ไป บ่ได้ บ่ได้แบบนี้
ไปหาโลดหมู่นี่ มึงไง อ๋อ งามอีดอนี่ เห็ดปวกออกอีกเด้อพี่น้อง เห็ดปวก
เอานั่นแผ่นดินก็อย่าปิ้น
เออ คนเอาเบิดแล้วสิเนาะ เออ ของไผของมันกะไปลำเก่า เบิ่งของนี่ก่อน สาหัสเพิ่น โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ คุ้มอยู่ มาตั้งแต่ตี 3
ว่าอะไรอายเขา
ถือโคมถือเข้มมาก็ถือ ถ้ามามืดหลายมันอยากเห็นนะเว้ย ผู้ทางนั้นก็เต็มกระตาผู้ ถ้าเอาแม่มาเนี่ยติ้วนะ มาแกงใช่พุ่นนะ แม่นบ่พุ่นนะ
ทางเมืองนี่
ไปเมือบัดนี้
ไป เมือหากินข้าวกินน้ำ
โอ้ ผู้ทางนี้กับพี่น้อง
เต็มกระตา
เต็มกระตาเบิดทุกคน สี่คนมานำกัน ไป ไป เมือ เมือบัดนี้ ได้หลายเลยเมือ ผู้ทางนี้ก็ได้
ทางไหนเมือบัดนี้
บ่ได้จักทางได้มานำหมู่สิได้นี่ ผูกโคมกันอะ หอนแอวมาโคมละ <laughs> ขอเอา ขอแอวมา
เอากับเมือแม่ บ่จักบ่ บ่ บ่จักเสือแม่
จนเมื่อยคือแต่คือแตนไป
ทาง
ยังมานำหมู่ใช่ บ่จักทางได้เหรอ
จะมาได้ท่อหมู่เดียวตอนนั้นแหละ
ถ้าไหนมันบ่ได้ที่นางดวงติ ม่วนดอกหาเห็ดเลย ถ้ามันเห็นคักก็ดี อันนี้มันยุ่มเชื่อ ยุ่มเชื่อ ไม่ได้เห็นมาเป็นหมู่ใหญ่ดีเลย ลำเก้าเขา ไปหาทางห้วยชายอีกไป ฮะ แล้วมาหน้าเรา จะหน้าโตก็คือกันแล้วมีกันได้ ทางเขามาน่ะ หาเราแม่นน่ะคนทางหน้าเฮ้ยน่ะ เต็มกระยังเต็มกระตาคนละคน ว้าเด้อ พี่น้องเอ้ย ว้า เห็นบางคนเอาบ่ เยอะทางเมือฮอดเลย หน้าเราแล้วไก่ครับ เฮ้ย ตอนนั้นพ่อไปให้นี่บ่ ไปหาน่ะเนาะ อันนี้ไปบัวไปหานี่ ไปเมือ เมื่อยแล้วนี่ ให้ผู้ละกระยังนะ เมือ เมือพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ได้หาบเลย ได้คนผู้หาบผู้ค้อนเลย หาบมาแม่สิ เอาไปค้านหาบมาแม่ ม่วนคักหาเห็ดปวกญาติกัน
เมื่อยอยู่
เพราะเมื่อยนะ กันเจอนี่ ตอนนั้นจน
ไม่ปวดเลยนี่
แต่เช้านี่จนนั่น เจอมีจังในคนนี่เนาะ มื้อเช้านี่เมื่อยแห้งอีหลีกันนะ หาจนลอย
เจอเห็ดปวกให้เลย
เก็บปวกไว้ จักความเมื่อย จักไปทางไหน ปานปิดถิ่ม ไปไป
พันหาที่เปลี่ยนกันนะ
หาไม่เอา ไปสิหา เมื่อก่อนจะหา เมื่อ พี่น้องเอ้ย เอาให้ติ้วเลยอ่ะ ให้เอามาแกง พากันหลังเมื่อแรกว่ะ ใส่คนกระยางกระบุงได้ เต็มกระตาเข้าไปเพราะมัน โอ้ ทางนั้นคอนเมือแล้วทางนั้น อันนี้ก็เอาสมติ้ว เอาเมือแกง จะไปใกล้กกม่วงแล้วแท้อะ เอาให้เลย แล้วนอนเผาอยู่ โห ม่วงแล้วกับพี่น้องเอ้ย ผู้ บ่เอาดอกแล้วเนี่ย เบิ่งอยู่ มันรีบเอาแล้วได้ อยากได้กันเลย คอยเบิ่งนะดวงเนาะ แล้วเผาอยู่แล้ว เออ จ้ะ มาข้อเลยดู มาข้อ มาข้อ
มาข้อเพิ่นเนาะ
มาข้อใครกงม่วงหรือปะ น้ำตีนเนี่ยซิมเบิ่งไหม เมือแล้วบาดนี้ เมือก่อน เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนนี่ ไปยังไง ไป เออ ไป หาเลาะเบิ่งไป มันมืดเด้ อ้าเด้อ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก ลายอีหลีมึงนี่ นี่ในคุนี่กะ ขายเท่าไหร่ในคุนี่
ทั่วไปอันนี้
ไม่ได้ขายบ่
นี่เห็ดทั่วไป ขาย ขาย
บ่จักเขาขายคำบ่
เขาบ่มีสิ่งติ
บ่จักเขาขาย
บ่เอาเลย
บ่เอา บ่จัก
ว่าดอก เห็นมาที่แสนห้าแสน มึงนี่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
คันสิเว้าทั้งมันหนักทั้งนี้ คันสิเว้าทั้งนั้นมันเบาทั้งนั้น มันเว้ามัน
โอ้ มึงนี่ มีแต่คนหามาพี่น้องเอ้ย มึงนี่
ตั้งเฮียงกันเลย
ตั้งเฮียงกันเนาะ เออ ปิ้น ปิ้น ปิ้นเอา มึงนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนะ นี่ทางนี้กะ ของนางดวง นี่กะเพิ่น อ้าว จ้ะ เอาคักแท้เนี่ยมึงนี่
เจ้าคือยังบ่
เจ้าสิฮอดเฮือนฮอดซานเลย
แท้ละหาเลาะมา มึงนี่ดวง
พ่อเจ้านี่นะ
ตีเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
มาบอกจริงนี่มา
ทางนี้ก็แม่น ฮะ เนาะ
เบ็ดเบ็ดนะเบิ่ง
ใครได้หลายเพิ่นสิ
นางดวงได้หลาย ของเฮาได้หน่อยเดียวนึง แต่เห็ดปวกพี่น้องกันทางนั้นกะ นี่
เห็ดนั่น ออกทั่วพลังเลย
เห็ดปวกมึงนี่
แล้วต้นไข่นะ
อันนี้นางดวงได้หลาย ของเฮาเราก็ยังน้อยของเฮาน่ะ
เปิดเท่านั้น
มึงนี่
นี่ อันนี้ของมัน ของใครวะ ของไอ้ฮัทก็ได้หลายได้นี่นะ คนปากกันเนาะเรานี่
มึงนี่เฮ้ย ของทุกคนนางดอกใหญ่
ของลุงอันนี้นะ
แซ่บได้แบบนี้
อันนี้ของข่อยอันนี้นะ
<laughs> แม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าอยู่ไส
เห็ดปวกเด้อ นูนเห็ดปวก ผมจะเด็กๆ นี่ <laughs> เด็กๆ
แท้อีหลีนี่ดิ
เด็กๆ เออ